สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAIKOLESSORN เช่นเคยนะคะ <laughs> เล่นตอนคืนเนาะ อุ้ย ไม่เจอภาษาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อืดอืดอืด โอ้ย นั่น <laughs> ตายเหอะ เย่เฮ้เฮ้ ได้สักที กระถางดอกไม้ก็ใส่แล้ว ใส่นี่มั้งไหม อุ้ย <laughs> โอ้ เออ เดินไวมากเลยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ อ้าว เย่ ไปหมุนภารกิจหมุนในตัวทำไม่นี่ เย่ อือ โอ้ยคนรัสเซีย เขาบอกว่าขอโทษนะ สีที่เขาเป็นคือ สีแดงและสีม่วงฆ่าสีส้ม Your color อันนี้เขาน่าจะบอกคนรัสเซียด้วยกัน <laughs> สีแดงต่อจากนั้นเป็นสีม่วง มีคนบอกสีแดง ไม่ นี่ก็บอกไม่สีชมพู เอาสีแดงว่ะ โหสีแดงแล้ว โหวตโหวตโหวตเหลือสีดำกับสีแดงแล้วล่ะ โอ้ แน่นอนละ สีม่วงแน่เลย สีม่วง สีม่วงแน่นอน เอ๊ะ แต่เราบอกภาษาอังกฤษทำไมกลายเป็น คนรัสเซียทั้งนั้น สีม่วงแหละ ใช่ สีม่วง <laughs> ตอบแบบง่ายๆ สีม่วงยอมรับจ้าว่าใช่เลย สีน้ำเงินก็สีม่วง <laughs> อืม สีม่วง อ๋อ เขาบอกว่าเขาเป็นคนรัสเซีย เขาไม่รู้ภาษาอังกฤษ เร็ว <laughs> แล้วใส่หมวกด้วยนะ ให้ตาย เย้ ตาแรกผ่านไปรวดเร็ว <laughs> อยู่ๆก็ยอมแพ้ เขาบอกเขาเดินไปทั่วเพื่อที่จะคิว เพื่อที่จะฆ่าคนนะ มันก็นี่มุดท่อ เอาใส่พูดถึงตาก่อนนะเนาะ น่าจะเล่นมาด้วยกัน โอ้ยสี เออ <laughs> รอบนี้เป็นแพะ ไม่รู้จะแต่งตัวยังไงอะทุกคน น้องปิด private ปิด private ทำไม ปิด private คนเข้าไม่ได้นะ เขาบอกว่าใส่หมวกสีเดียวกันได้ไหม ใส่หมวกสีเดียวกันใช่ไหม มันมีไหมล่ะ อ๋อมี โอเค <laughs> อยู่ๆชวนใส่หมวกด้วยกันเฉยเลย <laughs> <laughs> โอ้ยออกไปแล้วอะ <laughs> ใส่หมวกด้วยกันนะมันตลกมากเลยอะ โอ้ยออกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นไฟ โอ้ยอย่านะอย่าฆ่าเรา อุ้ย <laughs> คนบอกให้ใส่หมวก โอ้ย โอ้ยตายเหอะ <laughs> โดนฆ่าอย่างไวมาก คนบอกให้ใส่หมวกฆ่าเราซะเอง <laughs> ชิงกันพูดด้วยจ้า คาเฟ่เทเลียได้ไง เราตายในห้องอิเล็กนะ อันน่า <laughs> เออสรุปไอ้อะ ขยานหรืออะไรนั่นนะ <laughs> มันคือสีฟ้าทุกคน เราก็แบบสีมิ้นสีมิ้นแต่เขาเรียกสีมิ้นได้ไหม เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว โอ้ย โอ้ยต้องมานั่งทำภารกิจนะ ระหว่างนี้เรา ลองดูไหมว่าเขาทำอะไรบ้าง ว่าน่าจะไม่ได้ทำภารกิจกันภารกิจมันเยอะมากอะเอาจริงๆ <laughs> หมาเรายังเสียใจอยู่เลย อย่าสิ อย่านะ เอาแล้ว เอาแล้วผู้ต้องสงสัย ทำภารกิจอะ ตามหาฆาตกร <gasps> โอ้ยฆ่าไวมาก สีเขียว <laughs> เนี่ยบอกว่าเขาเกลียดสีฟ้า เอาเขาบอกว่าสีเขียว กลายเป็นบอกว่าสีเขียวเป็น จริง จะโดนเหรอ โอ้ เท่ากัน เกือบแล้ว โอ้แต่เขาฆ่าอีกทีเดียวก็คือแบบ ตายกันหมดแล้ว <laughs> ตายกันหมดทั้งลำ สีฟ้าโหดมาก สีมิ้นท์โหดมาก <gasps> โอ้สีเขียวเป็นจริงด้วย ตายเหอะ เล่นอีกรอบ <laughs> สีเขียวเป็น <laughs> เปลี่ยนสีกันหมด อ้าว ออกไปแล้ว อ้าว <laughs> รอบนี้ใส่หมวกตามเขาแค่ ใช่ไหม โอ้ โอ้ยทำไมออกกันไวจัง ถ้าเราต่อไซแล้วเราโดนสีแดงนะ บอกเลยว่าเราโดนไวมากนะ <laughs> ชอบพูดแล้วติดหัวเราะ <gasps> โอ้ ใครอะ ใคร คาม อ๋อ คนที่ชาม ตอนนี้เขาสงสัยสีเหลืองกันนะทุกคน <laughs> โหดกันหมดแล้ว <gasps> อ้าว เฮ้ย เอ้า งง งงเลย บอกว่าไม่มี imposter แล้วทำไม โอ้ย บั๊กแน่เลยอะ บั๊กอีกแล้ว เอ้ย เอ้า โอ้ย มันบั๊กอะไรของมันเนี่ย โอ้ย <laughs> เออ สรุปสีเหลืองเป็นเหรอ สีเหลืองก็เป็น เราตายแล้วอะ สีเหลือง โอ้โห มันยังถามได้เนาะ self report เฉยเลยอะ นี่คนไทยใช่ไหม ไม่ใช่ อย่าโหวตมั่ว โหวตมั่วแน่เลยอะ โอ้ โอ้ตายแล้ว สีเหลือง เหลืองจะฆ่าคนแล้วเนี่ย นกอะไรก็ไม่รู้ร้อง โอ้ บอกสีเหลือง ชาม ใช่ สีเหลือง เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นค่าสีเขียวนะ อ้าว What ก็บอกสีเหลือง เป็นอะไรกันเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ใครคนหนึ่งนี่คือชั่ว ตายแน่เลย สีเหลือง อย่าให้โดนฆ่า โดนฆ่าแน่ๆเลย เอ้ย เกมไล่จับ เกมวิ่งไล่จับ เกมวิ่งไล่จับอยู่ โอ้ย ก็บอกเลยว่าเป็นสีเหลืองทุกคนเห็นไหม เกิดการวิ่งไล่จับกันเลย โอ้ยให้ตาย โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ จบเป็นหนังอินเดียเลย โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย